นาฬิกา
สวัสดีจ้า
แปดนาฬิกาเป็นต้นไปเด้อพี่น้อง
โอเคปะ
ไปแห่ตรงตรงย่ากับตรงใจนับกันอย่าลืม แล้วก็พี่น้องมาชมคอนเสิร์ตหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงในวันนี้ ก็ให้พี่น้อง
เอาคือว่าไทยบัดนี้
เพิ่นสิพาเฮาไปไสนี่ครับบ่คือหยังเลยล่ะเลยล่ะนี่นะครับสวัสดีครับ
บ่แม่นเขาสิพาไปไทยเอา
เออบ่แม่นสิพาไปเรียกคู่แล้วบ่บัด
ห่าน ไปแลกคู่ทางใดแล้วบัดนี้
โอ้
พี่น้องก็ขอให้ได้
พุ่นมาน่ะอยู่ข้างหน้าพุ่น
หลาย
ไปแล้ว
สวัสดีจ้าเอาพี่น้องมาจากตำบลอะไร
เอาทำคือบ่อัด
ผมเศร้าแล้ว
ดูหน้าตาเนี่ยคน
เอาผมเศร้าแล้ว
นั่น
ตำบลประดูเลย
ครบแล้วบ่ อ๋อ
เออตำบลประดูนี่เป็นตำบลเศรษฐีนะครับ
เอานี่ดีกิจการเขาคือกิจการในวงเขา
เป็นตำบลเศรษฐีปลูกของก็มีปลูกพริกก็มีข้าวก็งาม
ลายแล้วพี่น้องไปทำ เนี่ย
ดูดูว่าคนบ้านดู
ไปไปไป
คนละกี่ล้าน
<laughs> ถอดหัวเดิน
นะครับ
วันนี้ให้วันฮาโลวีน
ดูจากนำผักของที่เราที่มาจากบ้านดู นะครับตำบลประดูเฮ็ดบุญเฮ็ดกุศลแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุข ปรารถนาอะไรก็ขอให้ได้ดังมโนนึก อยากจะทำก็มาร่ำมารวยแล้วอย่าลืมเด้อพี่น้องจากบ้านดู หลังจากทำบุญเสร็จอย่าลืมว่าไม้สวรรค์นี่
เอา เห็นแม่แก้มนึกว่าไอเบียร์
เฮต้องเฮหัวนะโมนะนันเด้อ
มันก็คือกันโพด
เหลือแค่นี้แหละอย่าไปปักเตี้ยเสียเปรียบโอตกปักสูงสูง
ไปใช้ดิไปใช้ดิ
เออ
พาแม่พญาไปใช้ดิ
เออ เออเฮ็ดบุญไป
เอาเฝ้ากัน
บุญนี่แหละเป็นเครื่องชำระ
เขาบอก
เฝ้าพระองค์
แม่แม่กับกระโปรง
ชำระความตนีทีเหนียว
พาคุณแม่ไปกราบนมัสการพระคุณเจ้า
มื่อนี้พี่น้องมาสร้างบุญท่านสร้างน้ำสร้างปลาเอาไว้
เออแม่ก็ลูก
เราเฮาเกิดมานี่
ย่างกับย่างกับเบิ้งแม่แล้วแม่เด้อ
ผู้ใดผู้มีบุญนี่อายุบุญยืนยาวก็บอกว่าถ้าเราอยากมีบุญต้องให้
บ่แม่นแล้วยังใส่ส้นสูงแม่
ยางเร็วกว่านี้แล้วเคยยางอ่ะล่ะ
ทาน ถ้าอยากอยู่นานเนี่ยต้องเฮ็ดบุญเฮ็ดบารมีเอาไว้
อันเรื่องเทือกบัวไอ้ตันแล้วพาเรายางลงเร็วคืออย่างนี้ไอ้ตันเร็วยายลุง
เออ บางคนเกิดมาเนี่ยตายแต่ใจคอของมายังไม่ได้หอดหายใจก็มีแม่บอกคุณแม่
ยางยาง
เออนี่อย่างคุณแม่ที่มานั่งเนี่ยเป็นเจ้าภาพกฐินเนี่ยยังบ่
เออ
เออ
แล้วก็ยาง
พอ ยังมาเป็นนั่งเงานั่งฝ่าบูชาดอกไม้อยู่
โอ้ยยาจอดงเมฆจะคอยไปว่าทันแล้วน่ะนะ
เกิดชาติไปชาติหน้าไฟฟ้าจะไม่มีไม่ต้องทาตาดีเย่ครีมก็ดีกว่า บ่ต้องไปกินแนวใดหรอกผิวกับหน้า
แม่แม่เจ้าต้องยกหางขึ้น
ปรารถนาอะไรก็ได้ดังมโนนึก ให้พญาอินทร์
มันจะลากขี้ดินเอา
พญาพรหมทรงจารึก
มามา เอามา
ชื่อของรับประทานเอาไว้
สวัสดีสองสาม
ไม่ว่าท่านจะเดินทางไปทิศเหนือทิศใต้ก็ขอให้ได้ทิศเรียบร้อยหาทิศเด้อ
เกี่ยวกับยางเป
<laughs> เป๊ะเด้อพูดอ่ะ คือคุณหนูเลยวะดิ เออ อุ้ยกล่องแม่แก้มคืองามแท้ งามงามกล่องแม่แก้ม
ลดลด
เออ
สองสามสี่ห้า เชิญแม่ท่านเอกเลยครับนั่งล่ำนะครับน้องๆที่มาล่ำครับ เชิญเข้ามานะครับ หลวงพ่อพระครู่ มน
เอาบ่ได้อันนี้น้องเขาบ่ บ่ได้รับน้องเขาบ่
อ่ะคุณแม่
อ๋อ <laughs> นึกว่าฝาแคบเสียวมือใส่เหรอ เออ
หนึ่งสอง
ไม่ใช่ละมันอ่ะโอ้ยอยู่ข้างหลัง
ทดสอบสามสี่ห้า
ไม่จะแม่เจ้าได้บ่ครับ ให้ชนะให้ชนะเมื่อคืนเด้อครับ ทีบหน้าเวทีมื้อนี้ให้ชนะเมื่อคืนเด้อครับ ชนะเมื่อคืนก็คือต้องเป็นยี่สิบเอ็ดบาท เพราะว่าเมื่อคืนได้ยี่สิบบาท บอกได้ว่าอย่าไปรับเป็นผู้เฒ่าก็เป็นสุดเพศ
ตัวเดียว ฟ้า ตรงนี้เห็นแบบ แบบมือบอม
ขอบคุณพระเอกแซมแซมลำ
บอม
ที่ถือกล้องให้ แซมแซมลำ
คนศรีสะเกษ จะเองเกรงใจกัน เดี๋ยวความมาจากศรีสะเกษ อ่ะหลวงพ่อ หลวงพ่อเราอยู่ไหนเนาะ ไม่ไม่ หลวง ครับถือว่าหลวงพ่อศิลาจันทโชโตนะครับท่านเป็น พระเถระนะครับที่ ได้ สร้างวัดนี้นะครับและ ท่านได้ เรียนนะครับรุ่นเดียวกันกับหลวงพ่อมหาศิลานะครับ ที่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ที่จังหวัดบันไดตอนนี้นะครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่ พวกเรา เคารพนับถือนะครับโดยเฉพาะพี่น้องนะครับชาว สำโรงทาบอำเภอสำโรงทาบจังหวัดสุรินทร์นะครับถือว่า ท่านเป็น บุคคลหนึ่งนะครับที่ นำความเจริญมาให้ทาง วัดของเรานะครับ
มานะอยู่ข้างในผมพี่น้อง
รอแป๊บนึงนะครับ ให้ท่านได้ถ่ายรูปสวยๆก่อนรอหลวงพ่อก่อน อีกทางให้หลวงพ่อเลยนะ มุมนี้ครับ มุมนี้ครับ ครับผม ครับเดี๋ยวจะให้ ได้ไป บอกกล่าวเนาะไปบอกกล่าว หลวงปู่
อาจารย์อาจารย์ไปพูดด้วยนะ แน่แน่ ใครคนใจมีนับรอกันจะไม่โต ว่าแน่บ้า ไก่บ้ามอมไงโอ้ กูจูกันพี่แดง กูจูกันพี่แดงแม่มัดแม่มัดไปต่อ เรื่องกูควันพี่แดง เนี่ยมันมีแล้ว คนจะโตไหม แค่โต แค่โตเนี่ยมันได้แล้วมันได้เจ้าแค่โต แน่ไม่ใช่เจ้าบนแน่ได้ไม่ไม่แน่คือเรื่องไม่เรื่อง
แม่งเขา